สวัสดีครับ YouTube บ้านหวย Channel นะครับ มาแล้วครับเลขวิ่งนะครับ ตามที่หลายคน ถามหานะครับ สำหรับเลขวิ่งนี้ต้องยอมรับว่าที่จะให้ดูตั้งแต่ปี 58 นะต้องยอมรับว่าที่จริงเราใช้ ตั้งแต่ปลายปี 61 62 นะครับ คือเราเพิ่งรวบรวมสูตรมันเป็นสูตรเดิมนะครับ ก็คือเราจะพัฒนาจะคิดอยู่เลยฮะเรารวบรวมสูตรที่ดีที่สุดมาลองทำดูลองชนกันดูนะครับ ก็ปรากฏว่ามันได้ผลดีก็เลยเริ่มใช้มาในปี 66 ปลายปี 66 ตั้งแต่ปี 62 นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้จัดรวบรวมมาชนกันเป็นรูปแบบอย่างนี้นะครับ สำหรับคนที่ติดตามมาดูก็คงจะเห็นนะฮะก็ถูกมาตลอดนะครับตั้งแต่ปลายปี 62 จนขึ้นปี 63 นะครับ เลขวิ่งเราจะใช้ 2 ตัวหน้าที่ชนกันนะฮะจะจากสูตรหลายสูตรนะครับ โดยใช้ สูตรแล้วก็ระบบคุกกี้มาจับนะครับ ถ้าเราจะใช้ 3 ตัวหรือ 4 ตัวนี้เราใช้เคลียร์นะครับ แต่ในที่นี้เราพูดเลขวิ่งก็ให้ดูแค่ 2 ตัวหน้านะครับ 2 ตัวหน้าจะผิดงวดที่ 10 ไปเร็วหน่อยนะฮะงวดที่ 10 แล้วก็งวดที่ 21 นะครับ ก็ผิดไป 2 งวดก็ถูก 22 นะฮะถือว่าโอเคนะครับ ต่อไปในปี 59 นะครับ 59 ตั้งแต่งวด 25 จนถึง 48 ผิดงวด 27 นะครับ 27 ไปอยู่ตัวที่ 4 นะครับ เป็นตัวเคลียร์ 30 ผิดนะวิ่ง ไปอยู่ตัวที่ 3 นะครับ 31 32 ผิดนะไปอยู่ตัวที่ 3 เช่นเดียวกัน 40 ผิดนะครับ 45 ผิด ก็ถูกแค่ 19 งวดนะครับนะฮะผิดไป 5 งวด ผิดไป 5 งวดนะครับ แต่ถ้าตัวเคลียร์แล้วไม่ผิดเลยนะ ตัวเคลียร์ถึง 4 ตัวไม่ผิดเลยนะครับ ต่อไปให้ดูในปี 60 นะครับ ตัววิ่งเฉพาะตัววิ่งผิดงวด 56 งวด 57 57 นี่ทั้งตัวเคลียร์ก็ผิดนะเป็นผิดงวดเดียวนะฮะ ตัวเคลียร์ 4 ตัวก็ไม่ถูกนะฮะ ผิดงวด 63 66 ครับ ก็ผิดไป 4 งวดนะครับ ตัววิ่งถูก 20นะถูก 20ต่อไปให้ดูในปี6 60 61 นะฮะ 61 ตั้งแต่งวด 73 ถึง 96 นะฮะ ให้ดู 2 แถวหน้าเฉพาะตัววิ่งนะครับ งวด73ผิดนะครับแต่ไปอยู่ตัวที่3นะครับเลข2งวดที่4ก็ผิดไปอยู่ที่3งวดที่ งวด74นะฮะโทษ73 74แล้วก็มา76ผิดไปอยู่ตัวที่3เช่นเดียวกันนะฮะ78ผิดอยู่ตัวที่3นะครับ79ผิดอยู่ตัวที่3อีกหลุดไปอยู่ตัวที่3หมดนะฮะ อันนี้อยู่ตัวที่3บ่อยจะไม่ค่อยผิดนะ มา89ผิดอยู่ตัวที่3นะครับ90ก็อยู่ตัวที่3นะครับ สรุปปีนี้ผิดไป7งวดนะครับเลขวิ่งนะครับแต่เลขเคลียร์ไม่ผิดเลยนะฮะ ต่อมาใน ปี62นะครับงวด97ถึง120นะครับ เลขวิ่งก็ผิดงวด104นะฮะ107นะครับไปอยู่ตัวที่3เหมือนกันนะครับ ใช้3ตัวนี่โอเคเลยนะฮะ แล้วมาผิดงวด18 19อันนี้หลุดยาวไปอยู่ตัวที่4นะฮะแต่ตัวเคลียร์ก็ไม่หลุดนะฮะ แต่ทางให้ดีใช้3ตัวเนี่ยก็โอเคนะฮะตัวที่4นานๆจะหลุดไปที จะมีสีน้ำตาลที่คาดไว้อย่างเงี้ยคือหลุดตัวที่4ต่อไปจะให้ดูในปีปัจจุบันแล้วก็งวดปัจจุบันนะในปี63นะครับ63ตั้งแต่มกรามานะครับมกราวันที่17มกรา ครับ ถูกนะครับ74แล้วก็1กุมภา26นะฮะ16กุมภาได้1กับ3แล้วก็1มีนาได้3กับ0ถูกนะฮะแล้วก็16มีนา ได้2กับ4ออก4 6 6แล้วก็หยุดโควิดไป3งวดนะฮะ งวด1เมษา16เมษา1พฤษภานะฮะหยุดไป ก็มาเปิดงวด16พฤษภาได้7กับ1นะฮะปรากฏว่าหลุดไปอยู่ตัวที่3เหมือนกันนะครับ ผมทำโต๊ดไปนะฮะใช้3ตัวก็เลยถูกถ้าใช้2ตัวผิด งวดที่ผ่านมา1มิถุนายนนะครับได้0กับ6นะครับก็ถูกเลข6มาหลัก10อันนี้จะเห็นว่ามาชุด63นี่มา10หน่วยตลอดนะฮะมา10หน่วยตลอดก็เอาไปรูดได้นะฮะ2ตัวก็รูด2ตัวตรงบนได้36ชุดนะครับ งวดที่จะถึงนี้นะครับ งวด16มิถุนาก็ได้0กับ4นะอันนี้ผมจะให้ดูอีกชุดหนึ่งซึ่งเป็นชุดคู่ขนานกันนะครับงวดที่แล้วหาไม่เจอไม่ได้ลงให้ มีน้องคนหนึ่งนะครับขายลอตเตอรี่โทรมาอยากจะได้งวดที่บอกว่า งวด16พฤษภาที่มันชน1กับ5นะครับผมก็ หาสูตรให้ไม่เจอนะครับอันนี้ไปเจอแล้ว เจอแล้ว มันจะเลขมันคล้ายกันนะฮะเลขคล้ายกันผมจะให้ดูในเฉพาะในปี63แล้วกันนะในปี63 ตอนนี้ในปี63เนี่ยชุดเนี้ยมัน2ตัวมันไม่ผิดเลยนะครับ นวด121ให้ดู121นะฮะ121ไอ้ชุดนี้เนี่ยเป็นชุดรวมสูตรทั้งหมดนะฮะได้4กับ6นะครับ ชุดที่ให้ ชุดที่ลงให้ดูนี่ก็คือ468นะ468ให้ดู จะเหมือนกัน4กับ6ใช่ไหมอันนั้นได้460นะครับ460งวด22 122ได้260นะครับ ไอ้ที่ลงให้ดูนี่ได้267ใช่ไหมถูก2ตัว อันงวด123ได้317นะครับ อันนี้ล่ะ ได้137นะครับสลับที่กันนะฮะมันชนสลับที่ชนกันนะครับ ก็ชนกัน1กับ3นะฮะ124นี่305ถูกเลข3นะฮะ124อันนี้ได้03 034นะครับก็ชนเลข03 125ได้246นะครับอันนี้ได้246เช่นเดียวกันนะฮะ126ที่น้องก็ขอมาเนี่ยไอ้ที่มันชน15นะลงให้ไปนะฮะ15ได้1กับ5 2ตัวนะเฉพาะ2ตัวก็ออกสัก95ถูก แต่อันนี้เนี่ยที่ลงให้ไปมันไปอยู่ตัวที่3นะฮะ อันนี้งวดที่แล้วที่หาไม่เจอเนี่ยมันเหมือนกันนะฮะ062อันนี้ก็062งวดใหม่นะฮะงวดใหม่งวดวันที่1มิถุนายน16มิถุนายนขอโทษนะ อันที่ลงให้อยู่ประจำนี่ได้046อันนี้ได้046เหมือนกันนะครับตัวชนกันก็คือ04นะครับ ก็คิดว่าน่าจะอยู่1ตัวนะฮะ046แต่ก็อย่าไม่มั่นใจนะครับเพราะมันผิดได้นะครับ ก็อย่ามั่นใจนะฮะอย่าไปทุ่มนะครับมันผิดได้ก็เล่นพอหอมปากหอมคอนะครับ ผมไม่รับประกันว่ามันจะถูกนะอันนี้ก็เป็นข้อมูลเท่านั้นเองนะครับ โอเคนะครับเลขวิ่งตามที่ทุกคนหลายคนมากนะขอมาไม่ทราบว่าไปใช้ทำไม ใช้ไปใช้วิ่งหรือว่า วิ่งต้องลงทุนสูงนะ หรือเอาไปใช้เคลียร์กับ3ตัวของคนอื่นยังไงผมก็ไม่ทราบนะ ก็ลงให้แล้วก็แล้วกันนะครับ046น่าจะอยู่1ตัวนะครับติดบน3ตัวบนนะครับ ถ้าจะให้ดีก็เอาไปถึง8ด้วยนะครับ ถ้าชุดขวามือเนี่ยชุดที่พื้นสีเขียวเนี่ยนะฮะ ถ้า4แถวแล้วมันไม่เคยผิดเลยนะจะไม่เคยผิดเลยไม่ได้127งวดเนี่ยผิดอยู่งวด57ใช่ไหมที่ผมให้ดูแล้วนะ เนี่ยงวดเนี้ย57เนี่ยนะครับมันผิดอยู่ ผิดคือ4ตัวไม่ถูกเลยนอกจากนั้นถ้าใช้4ตัวถูกมาตลอดทุกงวดนะครับ มีงวดเนี้ยที่หลุดนะครับ ถ้าอันนี้3ตัวก็มีหลุดนะ3ตัว3ตัวก็มีหลุดนะงวดที่100นี่ใช่ไหม เนี่ยสีเขียวๆนี่นะฮะหลุด3ตัว อันนี้ก็หลุดเนี่ย118 119แต่อันนี้มานี้ก็ไม่หลุด คล้ายกันนะครับ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับแชร์ไปยัง Facebook ของท่านนะครับ อาจจะมีรูปแชร์ก็ข้างใต้คลิปนี่นะจะมีรูปลูกศรเขียนคำว่าแชร์นะครับ กดตรงลูกศรแล้วมันก็จะแชร์ไปยังมันถามว่าไปยังกลุ่มหรือเปล่าหรือเฟซบุ๊ก เธอก็กดไปที่ตัว F นะครับที่ Facebook มันก็จะแชร์ไปที่หน้า Facebook ของท่านเพื่อนของท่านก็ที่เป็นเพื่อนกันทาง Facebook ก็จะมองเห็น นะครับ เพราะว่าเวลาเราเป็นเพื่อนกันเนี่ยเวลาคุณเม้นอะไรมาผมก็เห็นหมดนะ <laughs> แต่ไม่ชอบอย่างเม้นด่ากันเองไม่รู้ด่ากันทำไมนะ ว่ากันเองนะครับ ก็เม้นที่เรื่องดีๆนะครับนะเรื่องส่วนตัวก็อย่ามาเม้นให้คนเขารู้ โอเคนะครับขอทุกคนมีโชคนะครับในงวดที่จะถึงนี้นะครับถูกหวยรวยกันทุกคน สวัสดีครับ ด้วยความปรารถนาดีจากบ้านหวย Channel นะครับ YouTube